เมื่อก่อนต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าแบบก่อนที่ออมจะมาทำคลิปเนี้ยคือออมคิดเยอะมากเลยในเรื่องของการวางแผนอ่านหนังสืออ่าเขียนแบบ story ว่าแบบเอ้ยฉันจะแบบสร้าง branding อะไรของฉันยังไงดีฉันจะแบบถ่ายที่ไหนดีแล้วก็ออมก็ติดมากเลยในการแบบเอ้ยสถานที่ถ่ายของออมเพราะว่าออมอยากจะนั่งอยู่กับแบบส่วนตัวมากๆในห้องปิดแล้วก็แบบถ่ายเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคน introvert ไม่ชอบที่จะแบบออกไปแบบถ่ายอะไรข้างนอกแล้วก็ต้องการที่จะ control แบบสถานการณ์ทุกอย่างอยากจะจัดแสงข้างหลังไปหาไฟหา prop หานู่นนี่นั่นเพื่อจัดแสงในห้องของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ที่บ้านก็ ห้องที่ออมจะทำมันก็ต้องแยกจากห้องนอนแล้วเป็นห้องแขกเนาะแล้วก็ไม่มีเวลาทำก็ต้องไปแบบถ่ายตอนเสาร์อาทิตย์ซึ่งก็จะมีหลานมาอีกก็ไม่ได้อีกก็เลยแบบไม่ได้ทำสักทีอะงั้นก็ถ่ายในห้องของตัวเองไหมก็เห็นที่นอนอีกโอ้ยแบบเยอะแยะไปหมดแล้วออมก็เดินทางบ่อยมากมาสิงคโปร์สิงคโปร์ก็แบบบ้านออมก็แบบเล็กมากแค่ที่จะอยู่เด็กอีกสองคนแบบมีคุณปู่คุณย่าของแบบเด็กๆอีกอะไรเงี้ย ก็ไม่มีไม่มีสถานที่ถ่ายทำที่ออมจะอยากได้ห้องที่แบบออมเซตไว้ให้มันสวยๆว่างั้นเถอะเออแล้วแล้วแบบออมก็ติดมาแบบหลายเดือนเลยที่แบบไม่ได้ถ่ายถ่ายอะไรสักทีแบบฉันไม่ไปไหนสักทีฉันก็คิดของฉันอยู่นั่นแหละว่าเออฉันจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วณตอนนี้คือออมแบบ ตั้งใจที่จะแบบทดลองในการแบบปลดล็อกทุกอย่างเลยว่าแบบไม่คุณถ่ายได้ทุกที่ที่คุณไปคุณจะทำบล็อกหรือทำคลิปได้ทุกที่ที่คุณไปแล้วคุณจะพูดได้อย่างเป็นธรรมชาติถ้ามันเป็นตัวคุณจริงๆแล้วก็คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปนึงที่ออมอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าคุณกำลังจะเริ่มทำอะไรอยู่นะคะอยากจะให้คุณเริ่มในสิ่งที่เป็นคุณจริงๆแล้วมันง่ายจริงๆออมถ่ายคลิปนี้ออมง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ที่พูดอยู่อะเมื่อก่อนนะ ไม่อยากจะเอามาให้ดูเลยที่แบบเขียนสคริปต์ไปว่าจะจะพูดอะไรบ้างอะเราก็แบบไหนจะแบบมองสคริปต์มองกล้องมองนู่นมองนี่นั่นแล้วมันแบบมันไม่ work เลยสำหรับออมมันไม่ work มากๆแต่ว่าบางคนเขาอาจจะทำได้เนาะแต่เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการพูดไปเรื่อยๆใช่ไหมพูดไปเรื่อยจริงๆอะแล้วก็เหมือนออมก็คิดว่ามันไม่มี ไม่มี structure อะไรซึ่งคนก็อาจจะไม่ดูเพราะเหมือนมันไม่มี point แต่ว่าออมอยากจะทำลายกำแพงแรกของออมก่อนก็คือว่าการที่เราจะต้อง perfect ทุกอย่างมีเนื้อเรื่องที่ดีมีการตัดต่อที่ดีมีฉากที่ดีมีเสียงที่ดีมีกล้องที่มีแบบทุกอย่างที่ดีออมอยากจะตัดมันไปหมดก่อนอะแล้วก็ขอลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็ <laughs> อยากจะให้แบบเออมันได้ลงอะมันอาจจะแบบคลิปนี้อาจจะคนดูน้อยมากซึ่งแบบ ไม่เป็นไรไงมันไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งที่ออมต้องการปลดล็อกก็คือเออคุณต้องได้ทำก่อนเพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะที่ออมจะทำแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปออมจะออมจะไปพยายามหาเรื่องมาคุยก็แล้วกันว่าแบบจะเป็นเรื่องไหนดีอ่ะเดี๋ยว ออมต้องไปรับลูกที่โรงเรียนเดี๋ยวออมจะถ่ายคลิปที่ออมไปรับลูกที่โรงเรียนค่ะ